มากินข้าวเที่ยงกับยายนะคะ โอ้ย กินข้าวเที่ยงกันนะคะ เดี๋ยวกูไปเอาเอง
เข้ามาเก็บ
เออ นี่มาสองจานก็เออเดี๋ยวกูไปถ่ายหรอก ตรงนี้ ตรงนั้นเก็บไปหรือ ไป ชนชน <laughs> มาซื้อของมากินข้าว สองคน ไปเดินไป
ทำพัดไทย
เออโอ้ยนี้มึงรักไปให้กูมั่ง <laughs> อีเจ๊กาเขาสารวะ
ใช่เลยยั่ว
โอเค กินข้าวเที่ยงกับยายยายมาหา ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ไปดูกันว่ายายจะได้กินอะไรนะคะวันนี้นะ โอ้ยเอารถมาขวางเกะกะอยู่นี่เลยไม่ได้อะไรเลย มาตามภาษาคนแก่ สองคน คนก็เยอะอยู่นะ ที่โลตัสนะคะมากินข้าวกับยายนะคะ ไปดูนะว่ายายจะได้กินอะไรวันนี้คนไปซื้อต่างหากคนนั่งรอต่างหาก หิว ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วข้าวเช้ายังไม่ได้กินกันเลย อันนี้ก็คือเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเย็นตาโฟรวมมิตร เย็นตาโฟทรงเครื่องต้มยำนะคะ นั้นตรงนู้นจะเป็นเครื่องดื่ม คนเยอะอยู่นะคะ